สวัสดีค่ะ ลองไลฟ์สดดู ไม่เคยไลฟ์สดเลย
เคยแล้วเหรอ
กินมาม่ากัน กินง่าย กินง่ายๆ
ทำไม่ง่าย
วันนี้เมนูมื้อเย็นมาม่าจ้ะ มาม่าห่อสาหร่าย เดี๋ยวแม่อันนี้มาม่าของจริง มาม่ากล่อง ลองดูทดสอบ มันต้องกี่นาที มาม่าเบคอน แล้วกดออกยังไงอ่ะ กินมาม่ากันค่ะ กินง่ายๆค่ะ
กินง่ายทำง่ายสไตล์เรา
<laughs> กินง่ายมากมาม่า ไม่รู้จะกินอะไร กินนี่แหละ มื้อเย็นค่ะ ลองไลฟ์สดด
กินง่ายทำง่ายสูไตล์เราคือแบบ คนติดตามน้อยมาก
เอาละ สวัสดีค่ะ ทุกคน เพิ่งลองไลฟ์สดครั้งแรก
จริงเปล่า
งงๆอยู่ค่ะ ปิดยังไงเอ่ย แม่ปิดแล้วนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้าที่มาติด กินข้าวเย็นกันหรือยังจ๊ะ
แม่ แม่เมื่อไหร่แม่จะเอาอันนี้ไป
ครับ